วิถีชีวิต
มันอาศัยใครไม่ได้ ต้องทำเองถึงจะถือใจตัวเอง
มีหอดไม้
ถือใจตัวเอง
มีหอดไม้หอดหยัง
มาลงทุนตัวเนาะ บ่ลงเฮ็ดอะไรของเจ้าของ
เป็นผู้เอนเซอร์
เฮ็ดเองเปิดเองนะ
ผู้เจอเรา
ไม่รู้ว่ายอดได้เท่าไหร่นะตอนนี้นะต้องดูกันก่อน
เด็กๆจะออกเดินทางแล้วครับ นี่นี่รถหกล้อบ่ เอานี้
อาจารย์นักดนตรีครับ
สวัสดีครับ
มุเจ้ากินข้าวหรอบ่
กินแล้วครับพ่อ
ยังเลยครับ
กินข้าวยังมุตี
ยังไม่ทันได้กินเลยครับสิไปเซเว่นครับ
โอ้ยหมอนี่กินแต่ข้าวเซเว่นเงินไหล อาจารย์กินแล้ว
กินแล้วครับผม
อาจารย์เขาก็ยัง
ได้ปิ้งไก่ครับ
ปิ้งไก่ปิ้งไก่ตลาดเลยพี่
แมนครับ
เอาบ่บ่ท่านไปรับอยู่ทีลา
สวัสดีครับ
เจ้าขึ้นรถคันไหนลูก โอ้ขึ้นคันนี้ โอ้ยอันมือแรงนี่มันหมานเด้มันหมานเนี่ยอย่าลืมให้พอเด้มันอัน
เจอกันนะครับที่นครพนม
ติบอะ แบ่งพอไปเด้เขาว่า อันได้หลายๆน่าจะแบ่งหัวหน้าเนี่ยเขาจะว่าพวกเราคนนั้นเป็นเส้นรูปไปแล้วพี่น้องไปแล้วโบเรื่องที่ไปอ่านลานนะพี่น้อง
โอเคไปแล้วพ่อ บ๊ายบาย
โอ้พระเอกนุ่มไปแล้วครับรถไปแล้วครับพี่น้องรถไปแล้ว เอาออกไปแล้วสามคันสามคันสามคันสี่คันครับพี่น้องครับ ออกไปแล้ว สี่คันห้าคันครับ
เขาคือบ่ได้ไปนำครับ
ไปยังไปที่นี่ เขาจะไปเติมน้ำมัน
หากินข้าว
บอกโอ้ตกใจเบิด
เขาจะออกไปเติมน้ำมัน
โอ้ตกใจเบิดว่ามันสิตกรถบัสอีกแล้ว
ต้องไปเอง
บ่เขาไปอีก
เติมมาเอง
เออไปน้ำพอก็ได้
เฮ้ย
ไปพอหนามากดิเอา เป็นอะไรตลกตะแรงมาเบิดแล้วบอกไปเบิดแล้วบอก
มาเบิดแล้วพอ
รถตะแรก
ตลกตะแรง
ขึ้นขึ้นรถได้ตีสี่พุ่นซุมนั่น
ป้า
ย้านบ่ได้ไปว่าซั่นว่า
ป้าสร้างว่ะ
บ่คือมันโอ้ว่ารถแจหมูบ่ย่างขึ้นไป
เมื่อคืนนี่คอยก็เงินอยู่ดอก คอยเงินเที่ยงคืนนะแม่เที่ยงคืนกว่า ยังมาหากินข้าวอยู่ ไปเซเว่นเสือนี่ ครับไผกับอาจารย์ต๋อมรู้จักวะ อาจารย์ต๋อมก็ไปน้ำกัน แล้วซ้ำนั่นยังบ่พอหรือเปล่านี่
น้องบ่รับ น้องบ่รับครับ
ซ้ำนั่นยังบ่พอผมสิเข้าไปนอน พอสิเข้าไปนอน พอเห็นประมาณสามคนหรือสี่คนนี่ล่ะ นี่แหม เอาเตานี่พุ่นเอามาแต่พุ่นเอามาดังไฟเที่ยงคืนตีหนึ่งนี่ เอามาย่างเนื้อกินอีกต่างหากเมื่อคืนนี่
คืออันซื้อเนื้อว่าอะไรครับอันโลตัส
ย่างยังมาที่นี่
ขายของว่าอะไรมือแอบบ่
ย่างใส่กรอกครับ
เนี่ย
ย่างใส่ก่อนครับผม
เนี่ยเนี่ยครับผู้เนี่ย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 
โลตัสระบบลมซื้อหมูเอาว่า
ดังไฟแล้วอีกผู้หนึ่งนะครับพี่น้องที่เนี่ยนี่ เนี่ยพอจำได้เลยเนี่ย
เพิ่นเพิ่นนี่นั่งรับครับ
ทีมงานย่างใส่กรอกครับ
ผู้นี้ดิผู้นี้ผู้นี้
นั่งรับนั่งรับอยู่นี่ครับ
ว่า
เขากัน
ได้ได้กินน้ำเขาผมคืนนี่
รับครับ
โอ้ย
นั่งเผาหมู
ย่างยังก็ย่างใส่กรอก
ย่าง
แม่นครับ
ไปเอาไม้ใส่ใส่กรอกบ้านนี่
เซเว่นครับ
เซเว่นนะครับโลตัสโลตัสอันซื้อบ่ได้พ่อว่าสิซื้อเนื้อนะครับ
เอา ใส่อ่าใส่กรอกดิบนี่บ่
แม่นครับ
เอาเอาเซเว่นนี่ไม่มีบ่
มีอยู่บ่มันบ่แม่นไส้กรอกอันนั้นแหมไส้กรอกแบบว่าแบบฝรั่งเขากินเนาะ
สมุกสมุก
ซึ่ง
โอ้โอ
ฮอทดอกไส้กรอก
้
ฮอตดอกไส้กรอกแบบเป็น
โอ้คือกินแบบอาหารฝรั่งเหรอวะมันเป็นอาหารแปรรูปไม่ดีสุขภาพ
เนาะ แม่น
เป็นอาหารแปรรูปชั้นสูงกับไส้กรอกอ่ะ
เบิ่งกาม
นั่น
เข้าใจไหม
เราผมไงไหมพ่อ
เราดูแล
ฮะ
เขาต้องกินเขาต้องกิน
สุขภาพ
ผู้สาวหลายๆในกามเราผมไงไหมครับ
หมูกินไก่ธรรมดาเขาไปกินอาหารแปรรูปมา
ใช่ป่ะ
ผู้สาวหลายๆกามเราผมไงครับ
ได้ มันมีหรอกผู้สาวโสดครับพ่อไม่มีผู้สาวหรอกครับ
เอาติ <laughs>
เฒ่าแล้วไว้คนเอาหรอกครับ กินอาหารดีๆนะกินแต่เหล้าแต่ยาล่ะ
โอ้โอ้ยตายเจ็บได้แขน
เออ
น้าพ่อกิน
แม่น
กินแต่เหล้าแต่ยามันบ่ดีมันแน่
เออ
ผมเซาแล้วเซาเซา
หากินข้าวกินหยังไปสุดเนาะ
หากินเขากินให้ประโยชน์เนาะ
เขาว่าอัน ตลกอันแทรกนี่บ่มันธรรมดาเด้
เป็นหยังครับ
กับพระเอกอาร์ตนี่ กับพระเอกฟูกว่าซั่นเขาว่าตั้งตั้งตั้งม็อบดีดี
<laughs> บ่แม่นพ่อผม
หัวหน้ามากก็มาหาดีดีมันว่า
บ่กินเอาสังคมแม่พ่อ
ครบแกงครับครบแกง
ครบแก๊งเลยดิ
ครบเสร็จเลย
กินเอาสังคม
เออวันพระเอกดิวพอมันบ่
โอ้ยครับ
พระเอกดิวสุทธินันท์
กินเอา
นั่นแหละหัวหน้าค่ายซั่นว่า
สุดยอดเลย
เอาสังคมแม่พ่อ
หัวหน้าแก๊ง
สังคมสังคมครับกินเอาสังคม
มือสังคมดอกสังคมนี่แหละ
เออ อย่ามาคุยอย่ามาคุยแทรกกันมาคุย
บัดนี้นี่บัด
สังคมเขาบ่เชื่อจักเม็ดได้เจ้านี่เขาบ่เชื่อ
บัดนี้สังสังคมมันหลายโพดบัดนี้สังคมซุมื้อแขกหลาย
บ่
<laughs> ก็เลยจำเป็น
กินกินอยู่สองมือ มือผมมีงานกับมือมีงาน
สังคมซุมื้อเนาะเออ
เออฮะ กินอยู่สองมื้อ
มือมีงานกับมือมีงาน
ตายตายซุมื้อเลยตัวกันว่าซั่น เอ้ยพอแล้วบ่หยอกซื่อเด้อพี่น้องครับบ่แม่นคนจังซั่นดอกแต่มีอีกบ่จักหน่อยบ่
<laughs> เอาก็อยู่บ้านเนาะสิเป็นหยัง
ครับผม
ครับ
เฮากินอยู่เฮือนอยู่ซ่านเนาะเออ
ครับแต่ว่าเราออกไปเราก็เต็มที่เต็มที่
เฮากินเฮาเฮ็ดงานเนาะ
เนี่ยบ่เคยกินไปงานบ่เคยกินนะเชียว
เฮากินเฮาเฮ็ดงาน
บ่เคยกินอิหยังคือเฮ็ดจั่งซี้
บ่เคยกินบ่ต่ำกว่าสามขวด
โอ้ตั้งมาสามขวด
แต่ว่ามันมันก็ได้ฟีลเด้เนาะคันเฮามีคันเทื่อมัน
ครับ
กินให้มันพอดี
มันอ่อนเตี้ยเพลียแรง
อย่าให้มันเสียงาน
แม่นเฮาอ่อนเตี้ยเพลียแรงเด้
ครับแก้เมื่อย
มาเนี่ยพอกันเฮาได้กลับมันป้อยเดียวแรงนะ
อืม อันนี้มันเข้า energy ครับมันนี่
อันนี้เว้าพื้นพอดอกว่าตั้งแต่เป็นหนุ่มมาตั้งแต่ไปเป็นหมอลำนะแต่อยู่ฟ้าสิอ่าอยู่อยู่ซุปเปอร์สารคาม
<laughs>
ไปกินเหล้าเป็นอยู่ซุปเปอร์สารคาม เอ่อบักเซียวบักเกียงไก่มามาหานี่พากิน เอ้ยเหล้าขาวได้ละ ขาวเด้บ่ก็ได้กินนั้นแดงเด้กินแดงบ่ได้เสียงแหบ
เราค่าย เราค่ายแซ่บได้เราค่ายแห้งมวน
กินกินกินเหล้าแดงเสียงแหบไหมลูก แต่ว่าคันกินเหล้าขาวบ่แหบ มาเนี่ยเอาใส่ใส่หยังจักบ่เอาใส่หยังจักบ่ เหล้าขาวนี่บ่เคยซื้อขวดใหญ่คันขวดใหญ่ก็ห่างๆซื้อ สิซื้อขวดน้อย ขวดน้อยขวดหนึ่ง แล้วก็เอ็มร้อย ขวดหนึ่ง
โอ้หวานเท่
มานี่บ่ จากหันมาเซากินเอ็มร้อยฮู้บ่ว่ากินใส่หยัง กาแฟ ป๋องหนึ่ง
นี่ดีดเลยวันนี้
ว้ายหาวปึ้งๆพี่น้อง
แกงโคโล
ผมเคยเจอหนึ่งอยู่
เออ
นอนบ่หลับ
แม่นบ่บ่ล่ะเด้
นอนบ่หลับ
อันเคยกินตั้งแต่
ผู้เฒ่ารอตัวกิน
ตั้งแต่อยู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 ่ฟ้าสีคราม อันอันนี้กาเขาเอิ้นว่ากาแฟไฟ
ไฟไฟ
อ่านางเอกเจรไนว่ากาแฟไฟ
ผมก็อยู่ฝ่ายที่ข้ามนะครับถือตัวก็ได้บ่กาแฟไฟ
เอาเจ้าเคยไปอยู่อยู่ดิ
แม่นครับแต่บ่ทันพอบ่ทันพอ
แส แสดงว่าพ่อลงเอ่อลงแล้ว
พ่อลงอาจอาจจะลง
ทันเจ้าทันพ่อใหญ่เต่าบ่อาจารย์
บ่ทัน ทัน
เต่าสแตนเลสแหม
ทัน
เอาตี
ท่านเจ้าให้จอยให้เตี้ยท่าน
พ่อใหญ่ผมเงินครับ
ผมพ่ออาจจะลงปีหนึ่งผมไป
อื
พ่อใหญ่เต่าพ่อใหญ่เต่าพ่อใหญ่ผมนี่ว่ะ
ม บ่
แม่นครับเป็นพี่น้องกับลุงเตี่ยไหม
โอ้
ลุงเตี่ยพ่อ
แม็ก
ครับ
โอ้
ลุงเตี่ยกับลุงผม
ตี
พ่อใหญ่เต่า กับพ่อใหญ่ผม
ไปจนลึงนะครับอยู่หั่นอยู่หั่นสามปีสี่ปี
อยู่สามปีมันตี
เนี่ยสามหรือสี่มั้งครับตัวละมห้าพุ่นมห้ามหกปีหนึ่งปวสหนึ่ง
โอ้ กับกับอันมือคีย์บอร์ดผู้ใด ระยะเจ้าอยู่
รู้สึกว่าจังไดน้อ หรือมือกีตาร์ไปร้อง
ไอ้ร้องกับครับตีไอ้ร้องกับครับไปบ่ ตอนเจ้าไปอยู่น่ะ
แม่นครับ
พอยังร้องหัวยองอ่ะ
แม่นครับ
ต้องตายไปตอนนี้
บ่รู้กันครับ <laughs> เจ้าไปยังไงอยู่
เนาะ
คีย์บอร์ดสิบอกได้ว่า จำบ่ได้ จำชื่อจำชื่อบ่ค่อยได้ครับ แต่ตอนจะค่อยร้องผู้เดียว ว่าจังได๋เนาะมือคีย์บอร์ด
ว้าอยู่หันสิบเก้าปีผู้เจ้าว่าโดนโดนบ่
โดนแล้วพ่อ
เออพอพญาเนาะเป็นพอพญาอยู่ตลอดกาลโอ้พระเอกสี่ปี นอกหันเป็นพอพญาพอพญาดังปุ้งเลย
แม่นครับ
ดังบักคักเลย
ได้ยินได้ยินแต่ชื่อพ่อบ่ทันบ่เห็น
อ่าบัดที่เนียนแม่พญาเนี่ยเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกเปลี่ยนแล้วเปลี่ยนอีกโอ้ยจากต่อได้คน เออสิบสองสิบสามคนแม่พญา
พ่อพญาคำฟ้าตัวนี้
ล่ำเรืองอันคณะอันโอ้ล่ำเรืองสังทองงอปลา นี่แม่พญาเปลืองที่สุด
<laughs>
บักงอกกับเปลืองอีรถกับเปลืองพ่อพญานี่รู้สึกว่าที่
ผู้เดียว
ประมาณสองคน เขาเจ้าจังซ้ำเศร้าล่ำ อาจสิมี พ่อนี่มีบักเตี้ยวนั่นประมาณนี้มั้งได้ยินว่าหรือบ่รู้ลงมาแล้วจะไผลองไผเปลี่ยนแม่ แต่ว่าระยะสิบเก้าปีนี่ป๊าดคำบวชอยู่เลย อ่า
อู้คักชื่อเสียงคักอีหลีเนาะฟ้าสีครามจั่งซี้ดัง
โอ้ลำจนน้ำตาไหลพุ่นเด้อน้องคนเขาฟังลำอ่ะ
คัก
เออ
แม่นครับ
เรื่องลำของเขาเจ้าคักอีหลี นั่งเบิ่งจนแจ้งนั่งบ่เคยฟังเลย
แต่คุมื้อผมยังย้อนเบิ่งอยู่เดะพ่อย้อนไปเบิ่งเทปเก่าเก่าม่วนแหมเพิ่นเล่นดี
เจ้าลำม่วน เจ้าลำม่วน
แม่นครับ ลำเป็นลำอีหลี
เพิ่นมีกฎตัวเพิ่นมีกฎ
มีแต่ตัวเด็ดๆครับ
เพิ่นมีกฎมีระเบียบพร้อมเพิ่นบ่ได้เป็นหมอลำก็ยังหมอลำกระเป๋าไปได้เด้ พ่อใหญ่เราสิเป็นแบบแต่ก่อนเราเข้มแต่ได้ตอนพ่ออยู่
โอ้โหผมบ่กล้าย่างไก่เด้ครับ
เออเราเข้ม
บ่กล้าย่างไก่ครับ
เราฉากนี่สมมติว่าเจ้าลำจะเดินก่อนปุ๊บเจ้าเจ้านี่เนาะอยู่ทางหน้าเสียเจ้าหันข้างปุ๊บเจ้าทิ่มขาปุ๊บจังสิมาผู้นั้นต้องออกมาแล้วอย่ามาเหยียบเปลี่ยนแผ่นหน้าเวทีแล้ว คุณเด้
อืมครับ
ผู้นี้ครับปุ๊บเข้าไปฮอดฉากปั๊บผู้นั้นมาฮอดนี่ปั๊บ
ต่อกันวึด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 
คักบ่ แม่น อืมแล้วขับไปยุหันปุ๊บบ่ได้ไปรับคณะอื่นเด้เฒ่าบ่ให้ไป บ่ได้เป็นหมอลำจรบ่ได้เป็นหมอลำไปทุกที่ทุกเดียนเด้
ครับ
สังกัดอยู่หันตลอดเลย เขาไปเติมน้ำมันจะมาเขาเข้ามา